เด็กๆเตรียมตัวเข้าแถวครับถึง
ดูสังเกตงวงเฮ้ยคน ใส่งวงด้วยคน
หูจะเคล็ดพร้อมได้
งวง งวงคน
โอ้ ดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวยๆครับสวย
ครับรอๆก่อนครับรอๆ
ครับเร็วครับสวยๆคัรับ
คร บครับคร
เอาเร็วๆมีของกินด้วยนี่ครับ
ับ เสียงด้วย
ครับเสียง สามครั้ง
เสียงเล็กๆเสียงเล็กๆเฮเสียงเล็กๆหน่อย
ไปอีก ครับถอยครับ
เฮ
ครับ ครับเสียง
เสียงเล็กเสียงเล็กเสียงน้อยหน่อยเสียงเล็กเสียงน้อยหน่อย
เอาใส่ยันด้วย
สายยัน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 
เสียง
วันนี้เราจะมาพบกับการเปิดโรงเรียนโฉมใหม่ของโรงเรียนอนุบาลช้างโขงมงคลของเรานะคะ วันนี้
ครับผมครับ
ทำความเคารพคุณคร
ทำความเคารูพ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ สัวัสดีครับ
บ ครับสวยๆ ก่อนอื่นเราจะเปิดเรียนเราต้องตัดไอ้ตีละครั้งก่อน
ตีระฆังก่อนไหน
มาดู
เด็กนักเรียนดาวมงคลไปเคาะระฆังหน่อยสิครับ
แม่ไปจับ มันเห็นไหมชัดเจนดีไหม
ครับ
ชัดเจนดีไหม
ครับ
เดี๋ยว
เคาะระฆังหน่อยครับเคาะระฆังหน่อยครับ
ไม่ใช่เพราะแบบนั้น
เด็กๆเตรียมตัวเข้าแถวครับ
ไม่เอาเข้าไปนะ
ไม่ใช่เคาะแบบนั้น
ทัน รางวัลมาให้คนจริงไหม
นักเรียนเตรียมตัวเข้าแถวครับ
เดี๋ยวแม่ไปจับมุมนู้นหน่อยจะได้เห็นครับสวยด้วย อ้าวเอาสั่นหน่อยเร็วทีละครั้งเข้าโรงเรียน เด็กๆไม่ได้ยินเอาไหม
นักเรียนยังไม่มาเข้าแถวเลย
เด็กๆไม่ได้ยิน ดีดีไม่ได้ยิน เด็กๆไม่ได้ยิน
<laughs>
เก่งแต่ว่า เก่งจริงเก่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 ง เอา
ต่อไปจะเดินพาเหรดนะคะเข้าโรงเรียนเข้าแถว
เดินพาเลยพ่อแก้ว เข้าโรงเรียน
พอไป
เดี๋ยวเปิดให้เอา เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้ เอาอย่าไว้กินนะนักเรียน
นักเรียนอย่าลอยกินนะครับ
เอา
นู่นไปเดินมาจากนู่นหวะ
อย่าใจเย็น ฮะ เอา อันนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 นักเรียน
เฮ้ย
อยู่กับที่
ซ้ายขวาซ้ายเออ ซ้ายขวาซ้ายเออ
นิดนึง
ซ้ายขวาซ้ายเออ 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 เออเออ
นักเรียนพอแล้วพอแล้วไปกินของก่อนนักเรียน นักเรียนชอบของกิน
นักเรียนมีรางวัลครับ
เฮ้ย จับ
เก่ง นักเรียนเก่งมากเลยสามารถ เคาะระฆังก็ได้
พอละครั้งก็ได้เอา
เดินซอยเท้าก็ได้
เอา พอแล้วพอแล้วนักเรียนกินเยอะเดี๋ยวจะอ้วน
โอ้นักเรียนเดี๋ยวจะยกขาไม่ขึ้น
เดี๋ยวจะขาขึ้น เอา นี่ ได้ว่า
โอ้ยนักเรียนเฟียดเสียงเลยพี่น้อง
เอาแต่นั่งเล่นอะไรนั่งเล่นอะไรมันเหนื่อย
ผมก็ยกขาเมื่อยแล้วเนาะ
ยกมือขึ้นสูง
เออเก่ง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  เก่งแล้วครับทำได้ครับหนูทำได้ครับ ต้องบอกว่าเก่งนะคะจะได้จำว่าเขาทำถูก ผมมีการเมืองแนมได้กินอีก
เดี๋ยวกินเอา
ยกงวงขึ้นยกงวงขึ้น
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้น้ำลายย่อยหยดหยด <laughs> อยากแห้งอยากแห้งน้ำลายย่อยหยดหยดแล้วพ่อ
เฮ้ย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 
เออเออเออถึงเออถึง
เฮ้ยเฮ้ยดูสังเกตว่าเฮ้ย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  เฮ้ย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 เอาเร็วเฮ้ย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 เดี๋ยว
ลืมจังหวะ
เออเขาจะเสียมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยวันยกมือเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยข้ากันขาดพ้นนั่งเห็น
<laughs>
เออ เอามาอีกทีแล้วลูกมา
โอ้ยย่านบ่ได้เฮ็ด
เฮ้ยมาสับขามาถือจังหวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 เดี๋ยวผมกิน โอ้ยถอย
ผมเห็นรางวัลไม่ได้ครับเห็นรางวัลไม่ได้ผมชอบ คนเก่งต้องมีรางวัลสิครับพ่อ
ถอยมาถอย ถอย ถอย
โอ้โอ้ย่านบ่ได้เฮ็ด
เอาเอาเอาเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยต้องกินหมดเฮ้ย
เออเออ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เออ
เออเฮ้ยหันหน้ามาหากล้องเลยเออกล้องหันกล้องจะหันแต่ไปเดี๋ยวน้องมาอีกครั้งครับคุณแม่มาคนเดียวเห็นกล้องเห็นเห็น เออเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย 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 เอาง่วง
โอ้มือแม่
ง่วงด้วยเพิ่น
หูจะเฮ็ดพร้อมได้เพิ่นน่ะ
ง่วงเฮ้ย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  เฮ้ยง่วงเฮ้ยเพิ่นเพิ่นเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ดนตรีมันพาไปครับพ่อ
เฮ้ยเพิ่นเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเออเก่ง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 
โอ้ดนตรีมันพาไปครับพ่อ
คนเก่งต้องมีรางวัลครับ
คนเก่งต้องมีรางวัลครับ
ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับด้วย ขอบคุณครับ
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณครูและนักเรียนด้วยนะคะ
ครับผมเดี๋ยว
และเจอกันใหม่คลิป
เดินมาขอบคุณครับก่อนเร็วเอากลับเร็วสวย ขอบคุณครับ
และเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ